สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งกล้วย ต้นกล้วยเนาะค่ะพี่น้อง เราก็ได้ตัดแต่งออกเรียบร้อยแล้ว ต้นกล้วย อันนี้ก็จะเป็นบักพร้าว บักพร้าวก็บ่ใหญ่จักเทื่อ บ่ค่อยได้รดน้ำค่ะพี่น้อง น้ำก็บ่ค่อยมีล่ะ อยู่ในสวนยางจ้ะพี่น้อง เบิ่งกันเพิ่นกำลังสิออกเครืออีก เห็นบ่คะพี่น้อง กำลังสิออกเครืออีก เราก็ได้ตัดแต่งออก ตัดแต่งกล้วยออก <coughs> ปลูกบักพร้าวน้ำหอมไว้ มันรกหลายค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือกัน ปลูกอยู่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแปดหลุมนี่ล่ะ เพิ่นก็กำลังแตกหน่อออก ได้กินหลายรอบแล้วจ้าพี่น้อง สูงคัก ใบก็ใหญ่คัก เพิ่นก็กำลังแตกหน่ออีก อันนี้เราก็ตัดแต่งใบออก ตัดแต่งใบออก อันนี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะพี่น้อง หมักไว้ได้ปีสองปีแล้วล่ะอันนี้ เงานี้คือกันนี่ ตัดแต่งออก เบิ่งเพิ่นก็สูงสูงเด้อพี่น้อง ใบก็บักใหญ่เลย เราก็ตัดแต่งออกให้เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง กล้วยน้ำว้า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้ก็จะเป็นอัน เราปลูกอันนั่นเนาะ ปลูกกุ้ยช่ายนะ บ่ทันได้เก็บเข้าไปไว้ เราปลูกอยู่ในร่องยางค่ะพี่น้อง สำหรับกล้วยน้ำว้า นี่ก็จะเป็นบ่อกบ กบ พามาเบิ่งเหง้ากล้วยค่ะพี่น้อง นี่ก็ตัดแต่งไว้ อันนี้เพิ่นก็เป็นเครือล่ะพี่น้อง แต่ว่าคือหมากเพิ่นก็บ่ค่อยงาม เห็นอยู่บ่คะพี่น้อง หมากก็บ่ค่อยงามปานใด ปลูกอยู่เจ็ดแปดเหง้านี่ล่ะ เจ็ดแปดเหง้า อันนี้ก็จะเป็นอ้อยดำ เบิ่งบักพร้าวต้นนี้ก็บ่ค่อยอันนี้ บักพร้าว กล้วย ต้นใหญ่ๆ เราก็สิตัดแต่งใบเพิ่นออกค่ะพี่น้อง สำหรับกล้วยหอมทอง ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ